นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับ ที่ได้นั่งรถรางไฟฟ้า ขึ้นลงบนเขานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมพระราชวังบนเขานะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ พามาชมพระนครคีรี ซึ่งมีชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งและก็ประเทศจีนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวเอเชียชอบมานะทุกคน พระนครคีรีเป็นพระราชวังเก่าตั้งอยู่บนภูเขาเตี้ยๆที่มียอดเขาสามยอดอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในบรรดานักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ การขึ้นไปชมพระราชวังบนเขานั้นในอดีตต้องเดินขึ้นทางด้านหน้า ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของภูเขานะครับ แต่ปัจจุบันก็มีรถรางไฟฟ้าที่สามารถนั่งจากสถานีด้านล่างขึ้นไปได้ จนถึงยอดเขา นับว่าสะดวกสบายสำหรับทุกวัยนะครับ แม้กระทั่งผู้ที่ใช้วีลแชร์ก็จะสามารถขึ้นไปชมความงามของพระราชวังได้ด้วยนะครับ ผมตีตั๋วแล้วนะครับ ตีตั๋วนั่งรถรางไฟฟ้านะครับ แปดสิบบาทครับทุกคนนี่ เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปนี่ ชาวต่างชาติชอบเลยนะครับ เตรียมตัวให้พร้อม พร้อมลุยขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวรถรางไฟฟ้าก็จะออกแล้วนะครับ ปูนปูน ต้องบอกทุกคนไว้นะครับว่าลิงที่นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็สนมาก เราต้องเก็บกระเป๋าข้าวของไว้กับตัวนะครับ ระวังลิงจะมาดึงเอานะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งฝรั่งและก็นักท่องเที่ยวชาวเอเชียนะครับ ส่วนมากดูแล้วก็น่าจะเป็นคนจีนนะ คนจีน คนญี่ปุ่น คนเกาหลี คนฮ่องกงอย่างนี้ครับ เยอะ
Ei kun tää on tämmönen, että menee rataa pitkin. Ei tää ollutkaan paha. Ja kato, kun siellä on, kun se kertoo että semmoinen kuin se heiluu tässä. Ja sitten jossain, jossain siellä se kuljetti tämmöisellä. En mä enää muista se. Brasiliassa se oli jossain.
Tietysti vähän huono ottaa kuvia, kun puhelin on tissilin edessä. Ei ne ehkä tässä matkan niin.
Ei
Kyllä joskus tehty
ขึ้นมาถึงแล้วนะทุกคน โอ้สูงมากนะครับ พระราชวังนี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีอายุกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปี บนยอดเขา ที่อยู่ทางทิศเหนือมีหมู่อาคารพระที่นั่งและก็มีอาคารอื่นๆตามรูปแบบของพระราชวัง อีกจำนวนมากนะครับ ที่ยอดเขาลูกกลางก็มีพระเจดีย์องค์ใหญ่ ชื่อพระธาตุจอมเพชรตั้งอยู่นะครับและที่ยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกมีวัดประจำพระราชวังด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมนะครับ ยอดเขาทั้งสามยอดนี้มีทางเดินเชื่อมต่อกันได้นะครับทางเดินปูด้วยอิฐโบราณ ข้างทางเดินจะมีกำแพงเตี้ยๆและสองข้างทางมีต้นลั่นทมอายุกว่าร้อยปีนะทุกคน ที่ให้ร่มเงาไปตลอดแนวทางเดินที่เชื่อม กันนั้นด้วยนะครับนี่เป็นต้น ลั่นทมนะครับ ซึ่งปัจจุบันต้นลั่นทมเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีนะครับทุกคนนี่ ถ้าถึงหน้าเขาออกดอกนะครับ ดอกลั่นทมหรือว่าลีลาวดีนี้ก็จะ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับทุกคนทางเดิน หอพิมานเพชร มเหสวนนะครับ ด้านในก็จะเป็นพระพุทธสุวรรณเขตนะครับแล้วก็ พระชัยสำริดกไลนะครับ ตรงนี้เป็นเทพลักษณ์นะครับ นี่ เป็นเทพลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวามหามงกุฎ วิทยมหาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นพระภูมิประจำมหาสวรรค์นะครับ ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ ของ เมืองเพชรเลยนะทุกคน นี่มีที่ขึ้นสำหรับ คนพิการด้วยนะครับ เป็น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี เมื่อกี้ก็ได้เข้าไปชมนะครับ เป็นห้องบรรทม และก็ เป็นที่พักของรัชกาลที่สี่แล้วก็ที่ห้านะครับ แต่ ทาง เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านนี้นะครับ เสียดายมากนะครับ นี่ครับด้านในก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ เป็น น่าจะเป็นรูปหล่อของ องค์รัชกาลที่สี่นะครับ ที่ทุกคนมองเห็นก็คือวัดเขาบันไดอิฐนะครับ วัดหลวงพ่อแดงนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน มีทั้ง ฝรั่งแล้วก็ น่าจะเป็นชาวจีนนะครับ เยอะ
这边拍应该不会脸暗，因为你人是站在阴影下，相机也在阴影下。
โอ้ ได้เห็นวิวทิวทัศน์เลยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เป็นห้องบรรทม ของ รัชกาลที่สี่แล้วก็ที่ห้านะครับ หอชัชวาลเวียงชัยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวัดพระแก้วน้อยนะครับ แล้วก็พระธาตุจอมเพชรนะครับ ทางลงค่อนข้างชันนะครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวพาชมวัดพระแก้วน้อยนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่บนยอดเขาด้านทิศตะวันออก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้สร้างเป็นวัดประจำราชวังพระนครคีรีนะครับ ก็ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ก็ทำนองเดียวกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพนะครับ เหมือนวัดพระแก้วนะครับ ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ประกอบด้วยพระอุโบสถแล้วก็ พระสุทธ เศษเจดีย์พระปรางแดง หอระฆัง และก็ศาลารายนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ ขึ้น เที่ยวชมนะครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงโน้นนะครับ ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองเพชรเลยนะครับทุกคน
Sillä on ihan oikeastaan vaan ton
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ก็
Ja sillä on ihan kauheat puskat tässä tässä.
ชื่นชอบนะครับ
Kato se jalat.
Näyttää näyttää
Meidän iskällä koskaan kolme kertaa isommat kuin se. Niinku, by the way.
ก็เป็นพระไพรีพินาศนะครับ เป็นพระพุทธรูปมีขนาดย่อมหน้าตักกว้าง สามสิบสาม เซนติเมตร และมีความสูง ถึงปลายรัศมี ห้าสิบสาม เซนติเมตรนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้มีผู้นำมาทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ
Se on, se on kuulemma vähän fake flag. Se on red flag. Mut it is what it is.
Tiedätkö, ne molemmat, niin mä osaan ne.
เขาวังหรือว่าพระนครคีรีนะครับ หรือทางการเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครคีรี แต่คนท้องถิ่นจะเรียกกันว่าเขาวังนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด เพชรบุรี ที่ตั้งอยู่ตำบลคลองกระแซง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้าสู่ตัวเมืองเพชรบุรีก็จะเห็นเขาวังนั่นเองนะครับ เขาวังก็ถือว่าเป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่เมืองเพชรบุรี ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ในหลวงรัชกาลที่สี่นั้นสร้างพระราชวังสำหรับเสด็จแปรพระราชฐานขึ้นบนยอดเขาแห่งนี้ เลยให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรี สุริยวงศ์หรือว่าช่วงบุญนาคนะครับ เป็นแม่กองในการก่อสร้าง จนสร้างสำเร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสาม และก็ทรงโปรดเกล้า พระราชทานนามว่าพระนครคีรี แต่ชาวเพชรบุรีนิยมเรียกกันว่า เรียกจนติดปากนะครับว่าเขาวัง จนมาถึงในปัจจุบันนะครับ
就我们刚在那里。
เมื่อพาทุกคนชมความงามของเขาวังหรือว่าพระนครคีรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา นั่งรถรางไฟฟ้าลงแล้วนะครับทุกคน
来，各位等一下哦，就是厕所在右手边，啊，上好车一定要，OK，一定要把它挤光哦，等一下两个，两个两个多钟头哈。
喝啤酒，把它尿出来。
然后车子在车子在原来的地方哦。
有看到，
白色的，
啊，白色的好可爱，没看到。
没看到，
没看到。
最近比较少啊，那个有一阵子。
没看到。
没看到，跑掉了。
跑掉了。
白色。
白猴。
对。
猴子在那
哦。哦，好可爱。
哎，好可爱，凶啊！
那是泼猴，我跟你讲，
等一下，现猪原形。
被咬了就会觉得。
猴子真的是泼猴。
这边哦，树上哦，好多只哦。
有有有有好多只，
树上很多了。
对对，就就就就就跑进来。
哦，都是哎，很有很小只的那个。
哦，在那里。
看到了，好小只哦。
哦
哦哦哦哦！来来来来来来来。
你看那个那个，
哦，好多只哦，哎，打招呼一下。很瘦，你不觉得很瘦吗？
两只都没东西。
这只比较，这只比较强壮一点。
哎呦哎呦，
这只较用。
哎呦，较
哦。
哦。
哦，那里。
ด้านล่างก็จะมีของที่ระลึกขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าลายแบบไทยๆ แล้วก็งานแฮนด์เมดนะครับ เป็นสินค้าไว้ให้ชาวต่างชาติซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เราหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขนะครับ คนไทยเรานะครับ ก็ต้องลองมาเที่ยวกันดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทย